สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยพามาชมต้นเทียนกุหลาบนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวเพาะเมล็ดนะคะ งามมากๆเลยนะคะ ยังไม่มีดอกนะคะ ยังไม่ออกดอก พี่อ้อยใช้ปุ๋ย อ่า ขี้หมูนะคะ สั่งซื้อจาก เฟซบุ๊ก นะคะ เห็นไหม ลำต้นเขาใหญ่เนาะ ต้นไม่สูงนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นเทียนปกติเนาะ เขาจะต้นสูงกว่านี้เนาะ อันนี้ต้นเขายัง พี่อ้อยก็ไม่แน่ใจเนาะ อ่า รุ่นแรก รุ่นแรกที่ ที่ปลูกไปรุ่นนั้นก็ต้นไม่สูงนะคะ แต่ออกดอกดีมาก เนี่ย แตก แตก แตกช่อเยอะเลย ก็คงจะใกล้ออกดอกแล้วล่ะนะ ตอนนี้กำลังแตกช่อนะคะ เขาบอกว่าปุ๋ยขี้หมูเนี่ยเนาะ เขาให้ใส่ อ่า สิบห้าวันครั้งนะคะ ก็จะได้เวลาใส่อีกแล้วเนาะ ก็เดี๋ยวพี่อ้อยจะใส่อีกทีก็น่าจะเป็นวันจันทร์นะคะ ตรงนี้เนาะ ในบ้านมี อ่า อะไรนะ หญ้าแห้วหมูนะคะ ตัวนี้เยอะเลย เยอะมากนะคะ ขึ้นเยอะพี่อ้อยถอนทิ้งประจำเลย ให้ดูต้นเทียนมาเจอหญ้าแห้วหมู <laughs> เลยไปดูนี่ เขาบอกว่าอะไรนะ บางคนเนาะ พี่อ้อยเห็นเขาเอาไปทำแกงจืดเนาะ ไอตัวหญ้าแห้วหมูเนาะ ดูต้นเทียนกันต่อ <laughs> อยู่ข้างๆกัน เห็นไหมคะ ลำต้นเขาอวบเนาะขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ใต้คลิป ทักทายพูดคุยกับพี่อ้อยเนาะ แล้วก็ พี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายเช่นเคยนะคะ ฝากช่องน้องซีด้วยนะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ